สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการ add device ลงในตัว Cacti นะครับ จากบทความที่ผมทำให้นะครับ การติดตั้ง Cacti บน CentOS เจ็ด นะครับ ทุกคนไปอ่านตรงนี้นะครับ เข้า jodoi dot com โทษทีครับ เข้า jodoi dot org นะครับ ผมจะทำลิงก์ไว้ตรงหน้าแรกนะครับ การติดตั้ง Cacti นะครับ บน Linux CentOS เจ็ด ตรงนี้ CentOS แปด ก็ add ได้นะครับ ทุกคนก็ว่าทำตามขั้นตอนนี้ ตอนนี้นะครับ add ไปนะครับ ผมสอนตั้งแต่ติดตั้งนะครับ แล้วก็ setup จนเสร็จนะครับ ถ้าใครทำสำเร็จแล้ว ถึงขั้นตอนนี้นะครับถ้าเสร็จแล้วนะถึงตอนนี้นะครับ โอเค อ่ะ ผมจะมานะครับ เข้าหน้า login นี่คือถ้าติดตั้งสำเร็จแล้วจะเข้าหน้า login นะครับ ผมจะตั้งแต่ login เข้าไปเลย login เข้าไปนะครับ โอเค อันนี้ผมทดสอบนะครับ เข้าหน้านี้นะครับ นี่คือเข้าได้แล้ว ผมจะมาการทำ add device add อุปกรณ์เข้าไปนะครับว่าจับกราฟให้ดู โดยให้ดูของเดิมกันนะครับ ผมมี add ไปแล้วนะครับ จะมีนะครับ Linux ของมันเองนะครับ แล้วก็ตัว Jodoi อาร์ หนึ่ง เนี่ย นี่คือกราฟขึ้นแล้วกลับมาหน้าเดิมตัวคอนโซลนะครับ ทีนี้มันจะมีตรงส่วนของ management นะครับ ตรง device เนี้ยเรา add device นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆทำให้ดูนะครับ template template เนี่ย เราสามารถจะเลือกได้ template ของ device นะครับ อันนี้ที่มีแถมมาให้ แถมมาให้นะ เราสามารถไป add template ได้เองนะครับตรงนี้ครับ import export template import template ไปหาโหลดมาใส่เพิ่มได้ เห็นนะครับ เราจะมาดู template โอเค เอามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะจับตัวนี้ครับ เราเตอร์ Cisco ซึ่งผมวัดมาแล้ว ผมวิ่งระหว่างใน จี เอส สาม นะครับ ผมจะจับตัว อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองแปดเจ็ดหนึ่งสามเก้า อ่ะผมดูการเตรียมการก่อนนะครับ ที่เราเตอร์ตัวนี้เนี่ย show ไอ พี interface brief ให้ดูก่อน ในเราเตอร์ Cisco นะครับเราเตอร์ Cisco ตัวนี้จะเป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสองแปดจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสามเก้า กับเบอร์ สิบจุดสิบสองห้าสี่ นะครับสอง interface นี้ up แล้ว แล้วก็ในส่วนของ เอส เอ็น เอ็ม พี นะครับ ผมโชว์ให้ดูนิดนึง Show Control Plane Open Port คือต้องมีการเปิด ยู ดี พี port หนึ่งหกหนึ่ง ไว้ก่อน เอส เอ็น เอ็ม พี นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย เราต้องเซตเอาแค่ของเวอร์ชันสองนะครับ ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ของผมนะครับ การเซต เอส เอ็น เอ็ม พี บน Router Cisco ว่าเซตยังไงนะครับ ผมโชว์งานนิ่งให้ดูกันนะ นะครับไอตัวนี้ผมเซตเป็นแบบเวอร์ชัน สอง ซี นะครับใส่แค่บรรทัดเดียว ไม่ต้องใส่แค่นี้ครับ เอส เอ็น พี Server Community อันนี้คือเรียกว่าค่า Community String นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ค่านี้ลงไป ก็คือต้องใส่ ไอ พี address กับค่า Community ลงไปนะครับ โอเค มาเริ่มเลยนะครับ อ่ะเริ่มต้นที่อยู่หน้าคอนโซลนะครับ การ add ใหม่นะครับ มาที่นะครับ create device create device นะครับ ตรงนี้มันมีแล้วนะ ผมก็กดนี่ครับ add นะครับ กด add เข้าไป add เข้าไป โอเค ก็ description เนี่ย ผมตั้งว่าเป็น Jodoi test หนึ่ง นะครับ ตรง hostname เนี่ย ให้ใส่เป็น ไอ พี address นะครับ เขาบอกว่าให้ใส่ ไอ พี address หรือใส่เป็น hostname ผมใส่ ไอ พี address ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท สิบเจ็ด ดอท หนึ่ง สาม เก้า ก็คือใส่ ไอ พี ของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ แต่ต้องให้ชัวร์ว่าติดต่อกันได้ก่อนนะครับ ติดต่อกันได้ก่อนนะ ping กันเจอนะครับต่อไป location ไม่ต้องใส่นะครับ main pooling age นะครับ ตรงนี้ครับ device template เนี่ย อยู่ที่ว่าเราใช้ template ตัวไหน ที่นี่ผมจับ Cisco ผมจะเป็น CISCO Router นะครับ ถ้าใครสามารถไปหา template ที่ตรงกับรุ่นได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้ผมใช้ CISCO Router ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวขอย้อนย้อนไปนิดนึงนะครับ ตรงตรง template นะครับ ตรง device เนี่ย เดี๋ยวในนี้ cancel ไปก่อนนะกัน เดี๋ยวขอดู template อีกทีนึงนะครับ ตรง device นะครับ template ตรง device continue ก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมานะนะครับ เนี่ยตรง CISCO Router นะครับ ผมกดไปดูนะครับ ตรงนี้เราสามารถ add เพิ่มได้นะครับ add เพิ่มได้ อันนี้ที่ผม add ไว้คือผม add ตัว เอส เอ็น เอ็ม พี interface แล้วผมก็ตัดตัวนี้ออกไปเห็นครับ เพราะในนี้เนี่ยมันจะโชว์ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหกกราฟ โอเค กลับไปตรง create ใหม่นะครับ ตรงหน้าแรกก็ได้นะครับ ได้ได้หลายที่ครับ ตรง create device อะครับ ได้หมดนะครับ โอเค ก็กดบวก กด add นะครับ ข้างบนนะครับ อ่า ต่อนะครับ Jodoi ตั้งชื่อ test หนึ่ง ไอ พี ก็ใส่ ไอ พี หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท สิบเจ็ด ดอท หนึ่ง สาม เก้า ไอ พี ของตัวเราเตอร์นะครับ นี่นะครับ นะครับ หนึ่ง เก้า สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า นะครับ Location ไม่ต้องใส่นะครับ Pooling Association ก็เอาค่า default ไปนะครับ ที่ต้องแก้คือ device template นะครับ ตรงนี้ก็เป็น CISCO Router นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เอส เอ version ที่ผมทำไว้จะมีเวอร์ชันสองกับเวอร์ชันสามนะครับ ทีนี้ตัวเราเตอร์เมื่อกี้ผมเซตธรรมดาเวอร์ชันสองอ่านี้ตัวนี้สำคัญนะครับ ผมตั้งเป็น Jodoi หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือต้องตรงกับที่ผมโชว์เมื่อกี้นี่ครับ ตรงนี้นะครับ Community String นะครับ ใครตั้งอะไรไว้ ห้ามใช้คำว่า Public นะครับ พอร์ตหนึ่งหกหนึ่งถูกต้องแล้วจะมี uptime นะครับแล้วกด create นะ กด create ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า save success ถ้าได้นะครับจะขึ้นข้างบนแบบนี้ครับ คือเจอกันแล้ว กดโอเคนะครับ นะครับ จะมีขึ้นใหม่ไหมครับ จะมีกราฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็กราฟข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ success นะ ขั้นตอนต่อไปนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวกด save ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกด save อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ จะกดโอเคนะ โอเค อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับสำคัญมากเลยครับ create graph for this device กดนี้ได้เลย create graph ปุ๊บ อ่ามันก็จะบอกว่าเจออะไรบ้างนะครับ อ่า ผมเลือกนะครับ สังเกตนะครับ ตัว interface ที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็ผมเลือกสองพอร์ตเลยนะครับ ผมเลือกทั้ง S ศูนย์ อ่า ฟ้าศูนย์ทับศูนย์ฟ้าศูนย์ทับหนึ่งก็กด create นะครับไอ้ตรงข้างบนมันจะสร้างอย่างนั้นนะนะครับ ผมกด create เลยนะ นะครับปุ๊บ create Jodoi test broadcast โอเคเลยนะครับอ่ะพอ create เสร็จแล้วนะครับแล้วก็กลับไปที่คอนโซลนะครับสวัสดีครับไปตรงไปตรง manage manage ทีหนึ่งแล้วก็ device นะครับ โอเค สังเกตนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว Jodoi test หนึ่งทีนี้กราฟมันจะพอยทุกห้านาทีนะครับพอยนาทีต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมติ๊กตรงนี้ ติ๊กถูกต่อขั้นต่อไปนะครับ ให้กดอ่า place on a tree นะครับ place on a tree นะครับ ก็กด go ก็กด continue ได้เลยนะครับ continue ปุ๊บโอเค ถ้าถูกต้องนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูตรง ไปดูตรงเมนูกราฟ จะต้องมีขึ้นมา อ่า มาแล้วครับ กดดูทีละตัว อันนี้ของตัว Linux Server กราฟขึ้นแล้ว Jodoi อาร์ หนึ่ง นะครับ กราฟเริ่มขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ตัวที่เรา add เมื่อกี้คือ Jodoi test หนึ่ง จริงๆสองนี้ตัวเดียวกันนะครับ คือตัวเดียวกัน ผมจะ test อย่างนี้นะครับ ตอนนี้กราฟยังไม่ขึ้น รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะประมาณห้านาทีถึงจะ sync นะครับ มีหกกราฟโอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะผมย้อนไปที่ตัว Jodoi อาร์ หนึ่ง ถ้าได้ขึ้นนี้นะครับ สังเกตอันนี้คือที่ผมจับไว้ ผมจะไปดู เอฟ ศูนย์ ทับ ศูนย์ ดูนี้การดูกราฟตัวนี้นะครับ Current มันเริ่มวิ่งแล้ว เดี๋ยวดูตัว Jodoi test หนึ่งมันต้องประมาณสักห้านาทีนะครับอ่ากราฟเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ยังไม่ขึ้นเลย นะครับอันนี้คือหมายความว่าสำเร็จนะครับผมจะ เอาเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ping ไป packet เยอะๆนิดนึงแล้วกันนะ นะครับตัว core เป็น ไอ พี target เป็น อินเทอร์เน็ตแล้วกันนะ นะครับ สักพันครั้ง นะครับแล้วก็ packet สัก เอา packet สัก หนึ่งพันแล้วกันจะได้มี traffic หน่อย นะครับ ping ไปนะครับ ping ไป อันนี้ผมใช้ จี เอ็น เอส ลิงก์ออก เน็ต อันนี้ออกเน็ตได้จริงเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูว่ากราฟจะขึ้นไหมนะครับกราฟมันจะพอยทุกประมาณห้านาทีนะครับแล้วก็ต้องรอ แป๊บหนึ่ง นะครับ ว่ากราฟขึ้นหรือเปล่า ผมทดสอบ ping ping กลับไปมั่งแล้วกันนะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท สิบเจ็ด ดอท หนึ่งสามเก้า ลบ L แพ็กเกจห้าพัน ขีด T แล้ว ping ค้างไว้ นะครับอันนี้ความหมายของผม ping เข้าไปข้างในตัวนี้นะครับ เรื่องการใช้ จี เอ็น เอส ไปดูในวิดีโอ YouTube ผมนะครับผมทำไว้หลายตอนนะครับการลิงก์ระหว่าง Windows เข้ากับ จี เอ็น เอส สามว่าทำยังไง อ่าเรากลับมาดูว่ากราฟจะขึ้นไหมนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวกันนะ อาร์ หนึ่ง นะ การดูกราฟนะครับ ผมเมื่อกี้ผมไปเปิดกดอะไรไป นะครับ กดดูกราฟนี่นะครับ เอฟ ศูนย์ ทับ ศูนย์ ทีนี้ที่ผมจับจะมี เอฟ ศูนย์ ทับ ศูนย์ เอฟ ศูนย์ ทับ หนึ่ง ดูกราฟตรงนี้ เดี๋ยวขอดู อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ดีกว่า สังเกตนะครับ Packet in Packet out ดูกันเลย ยังปิงอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาได้ step ทีนะครับ ก็คือต้อง add device นะครับ แล้วก็ create graph แล้วก็มา view นะครับ view ก็กดตรงกราฟตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เนี่ยถ้าได้มันจะมีเขียวๆอย่างนี้นะครับ เขียวๆนี้แล้ว ให้ดูนิดนึง device กดเข้ามาดูนะครับ อันนี้โอเคแต่ว่ารันอยู่นะ นะครับ แล้วเครื่องนี้ ซี พี ยู แรมน้อยนิดนึง กราฟขึ้นช้าแต่ก็ขึ้นนะครับขึ้นช้าแต่ก็ขึ้นเนี่ยมันมีขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมอยากให้ดูตัวใหม่เฉยๆว่าตัวใหม่ที่ add มาเนี่ยกราฟขึ้นหรือยัง นะครับ รอแป๊บหนึ่ง นะครับ จริงๆเราสามารถปรับได้แต่ผมไม่ได้ปรับ เดี๋ยวดู ซี พี ยู ไปก่อนแล้วกันนะครับ ซี พี ยู ไปก่อน ตัวนี้ขึ้น โอเค เพราะนั้นในตัว ตัวใหม่ที่ add ซี พี ยู ต้องขึ้นเหมือนกัน อย่างตัวใหม่นะครับ อ่ะ นี่กราฟ ซี พี ยู Time of ซี พี ยู โอเค ขึ้นครับ สำเร็จครับ นะครับ ตัวนี้ขึ้นแล้ว นะครับ ถือว่า add สำเร็จนะครับ แล้วก็ดูกราฟตัวใหม่ จุดกราฟ traffic คงต้องรอ รอแป๊บหนึ่ง ตัวนี้กราฟ ซี พี ยู ขึ้นแล้ว อ่ะ มาดูที่ Jodoi test หนึ่งผมเพิ่ง add นะ ดีดูกราฟ ซี พี ยู ไปแล้ว ดูกราฟ Uptime ครับ Uptime นะครับ โอเค Uptime ขึ้นนะครับกราฟ Uptime ขึ้น ขึ้นอยู่ นะครับ นะครับไป มาดูกราฟ Traffic กราฟ Traffic นิดหนึ่ง กราฟ Traffic ขึ้นช้านะ โอเคครับ กราฟ Traffic ขึ้นนะครับ สังเกตไหมครับ Current ตรงนี้ครับ ขึ้นมาแล้ว มันต้องรอแป๊บนึงเพราะมันต้องพอยทุกห้า ทุกห้านาที มันจะพอยนานนะครับ ทีนี้ถ้าใครจับกราฟว่าไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้มันอาจจะเพี้ยนนิดนึง นี่นกเป็นเหมือนกันโอเค มันเป็นเรื่องสีนะครับไม่เป็นไรครับอ่ะผมเสริมนิดนึงนะครับ มันอยู่ที่ตรงคอน คอนจ็อบนิดนึงตรงนี้นิดนึง นะครับ contab นะครับลบ L นะครับนี่นะครับ มันจะมีคลิป backup อยู่มันจะมีอ่า cat etc con นะครับ con d แล้วก็ cacti นะครับตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ไป vi แก้ไฟล์นี้นะครับเนี่ยครับนี่คือตัวที่ผมบอกว่าคอยทุกห้า นาทีนะครับตรงนี้ถ้าใครอยากปรับให้ไวขึ้นก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ในไฟล์ที่ผมให้ดูในหน้า jodoi dot org ครับใครอยากไปเอาตัว sharp ออกนะครับที่ผมเขียนคอมเมนต์ไว้ โอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้พอสมควรนะครับกับการ add device นะครับ ก็สำเร็จนะครับ กราฟขึ้นมาแล้ว นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ให้เห็นว่ากราฟขึ้นจริงๆนะครับแต่นี่มันมันโชว์ขึ้นน้อยไง ให้ดูกราฟ ซี พี ยู กัน ซี พี ยู ไม่ใช่เยอะไหม โอเคกราฟขึ้นนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับพบผมได้ที่สถาบันโจดอย โจดอย Training Center นะครับเว็บไซต์มีสองเว็บไซต์นะครับ jodoi dot com กับ jodoi dot org แล้วก็แฟนเพจ Mister Jodoi และสถาบันอบรมโจดอยนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ